Chalida สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาทำงานกันแล้วก็ตอนนี้ก็เสร็จงานละแต่ว่าอันนี้ไม่ได้มาซ่อมรถนะคะ จริงๆหิวข้าว แล้วก็กำลังจะมากินข้าวที่ร้านลับร้านหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะคะเขาบอกว่าร้านเนี่ยนะคะอยู่ในที่ที่มันไม่น่าอยู่อะนะคะ แต่ว่า ไม่ใช่ไม่น่าอยู่ไม่น่าจะมีร้านได้นะคะ ก็คือ อยู่ในอาคารพาณิชย์2ชั้นนะคะ หน้าตาก็ดูเนี่ยค่ะร้านเนี้ยค่ะ ร้านเลิศรสนะคะ ซึ่ง เราจะเห็นว่ามีป้ายโค้งอยู่มันก็ดูลักษณะเหมือนเป็นร้านอาหารนี่แหละ แต่ว่า เปิดหรือเปล่า ตู้นี่ก็ไม่มีของอยู่ มันปิดสนิทไปหมดเลย เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่า มันเป็นร้านอาหาร นะคะ บรรยากาศ นะคะตอนนี้เริ่มรู้สึกถึงนิดๆแล้วนะคะว่าเป็นร้านอาหารเพราะเห็นมีเชฟนะคะ มีนะคะ User Choice 2021 มีมิชลิน1ดาว มีมิชลินนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะไม่ถึงสักทีนะคะ เริ่มมีไม้แล้วค่ะ
เป็นเหมือนบ้านธรรมดาแหละนะอาจารย์เนาะ
เอาเป็นว่าเริ่มรู้สึกว่าเป็นร้านอาหารตรงเห็นหม้อหุงข้าวเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปดูนะ
ข้างไหนนะพี่ไหมอยากจะจับ
อันนี้อะไรคะเนี่ย ยำแมงกะพรุนใช่ไหมเดาเอานะ อันนี้ปลาหมึก ทอด ชุบแป้งทอด ต้มยำ อันนี้อะไรนะหมูแดดเดียว หอยลายผัดน้ำพริกเผาหรือเปล่า ปลาทอด น่าจะเป็นปลากระพงไหม แล้วก็ปู นิ่ม
อ๋อ
ผัดพริกเกลือ สุดยอด
เฮ้ย
ได้เวลาแล้วนะคะ
เหมือนอาจารย์หิวเลยค่ะ
หิวมากได้เวลาแล้วขอโทษทุกคนด้วยที่ตอนนี้คงหิวกันมากเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะคะก็อิ่มกันไปแล้วนะคะกับ อาหารเต็มโต๊ะแต่ตอนนี้เหลือแต่จานแล้วนะคะ ลองดู นี่ต้มยำสองหม้อ ผัดกะเพราซึ่งอยากกินแต่ปลากินไม่หมดนะคะเพราะว่ามีแต่เด็กๆเด็กๆไม่ชอบกินปลาแล้วก็มีหมูสองจานปลาหมึกสองจานเดี๋ยวจัดลำดับที่มาแล้วพลาดไม่ได้นะคะก็จะมี หมูทอดซอสญี่ปุ่น
อันดับหนึ่งเลยไหมคะ
อันดับหนึ่งในใจฉัน อันดับสองก็คือปลาหมึกชุบแป้งทอดนะคะก็อันดับสามจะเป็นปูนิ่มผัดพริกไทยดำ ต้องบอกว่าเด็ดนะคะส่วนไอ้ที่เหลือบนโต๊ะเนี่ยเด็ดไม่เด็ดไม่รู้แต่เหลือแต่จาน <laughs> รสชาติดีก็อยากให้ทุกคนมา ลองชิมนะคะอันนี้สาขาแรกนะคะเป็นร้านเลิศรสใต้ต้นมะเฟือง
ค่ะ
ค่ะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เขามีสาขาสองอยู่ที่จังหวัดราชบุรีซึ่งเดี๋ยวเราจะตามไปกินกันที่ราชบุรีด้วย
อ่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chalida
ต้องได้ไปออสเตรเลียใกล้
พบกันใหม่คลิปหน้าพาไปเที่ยวที่อื่นนะคะ บ๊ายบาย